ผู้ใดได้ถวายทองคำห้ามจมทุกข์จมยากเด้อ รวยแล้วรวยแล้ว <laughs> บ่รวยสิได้ถวายทองคำ <laughs> เอ้ยเฮ็ดแนวกินยากแท้แน่
เปิด ฉีกออกมา ฉีกข้างๆนะ
ที่ข้างๆเด้อแห้งบ่ถึง
ขา กดเลย
เปิดไมค์เบิ่งดู เออเกียบ่ถูกบ่ ของยายน้ำเต้าบ่กี่ที่บ่ แกยาก <laughs> แกยาก น้ำบักม่วงหน่อย โอ้ยบ่อึดบ่อยากอีหลีตัวเนี่ย เอาโบ้ย โพดแล้วโพดแล้ว ในก่อนครั้งพุทธกาล <coughs> มียาจกผู้หนึ่ง สะสม เก็บทองคำไว้จาก ตระกูลตะพ่อตะแม่ บ่ได้เอามาบูชาอย่างเสียได้ในชาดกว่า เอาไปย้อนลงไอ้ ฐานพระพุทธเจ้า ย้อนลงฐาน อธิษฐานเอา ทองคำทอปีกหินว่าสันใหญ่ปานใดปีกหิน ทองคำทอปีกหิน ย้อนลงใน ฐาน ของพระพุทธเจ้า องค์ตะกอนเพิ่น อธิษฐานขอให้ มีเงินมีทองอย่าให้ทุกข์ให้ยากว่า เกิดมาเป็นเศรษฐีหลายภพหลายชาติ บ่ได้เอามาบูชาอย่างที่ใดไปย้อนบ่ให้คนเห็นนะ ไปบูชาฐานพระพุทธเจ้า ไปย้อนลงในอันฐานตะกอนก็เป็นปองย้อนลงหั่น <coughs> จังว่าสมบัติพวกนี้ ที่โบราณเพิ่นเฮ็ดน่ะ บูชาไว้ สักการะบูชาไว้บ่แม่นเสียเอาออกมาใช้เด้ บูชาไว้หั่นล่ะ สละไว้เลย บูชาไว้ พวกเอามาบูชาพวกมาดูแลนี่บ่แม่นสิเอาไปใช้ ตั้งไว้บูชาอยู่หั่นล่ะ คือเฮาย้อนบือสิมเห็นบ่ นั่นล่ะโบราณน่ะ ผู้ลางคนมีทองคำก็ไปย้อนลงได้เบอร์ซิมน่ะ ยามเพิ่นผูก พัทธสีมา ตัดลูกนิมิตนั่นไทเฮาก็ไปย้อนบือซิมมีเงินมีทองมีหยังก็ถิ่มลงไป แต่สมัยใหม่นี่เพิ่นเฮ็ดถุง หยิบถุงย้อนลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาเจ็บเอาแต่ก่อนนั้นย้อนลงไปอีหลีนะ ย้อนลงไปฝังไว้เลยบูชาไว้เลย บัดต่อมารุ่นหลังนี่คนทั้งหลายยังว่า โบสถ์สิมเจดีย์บ่อนใดเขาไปขุดนะเขาไปขุดย้อนสมบัติซุมนี่ล่ะ ขุดโบสถ์ขุดสิมขุด ค้นหาสมบัติซุมนี่ล่ะผู้เฮ็ดนี่บ่หวังอีหยังเลยมีแต่สิบูชาไว้แล้วก็แล้ว บือซึมแห่งแห่งสุขุดลงดังหลักบักหลายเม็ดต่อ 3-4 เม็ดพุ่น คำว่าบือสิมนี่คืออยู่ตรงกลาง ลูกนิมิตนี่สิอยู่รอบทิศ8ทิศ ลูกที่9นี่สิอยู่กลางโบสถ์นั่นบือสิม ย้อนลงหั่นละ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีหยังต่างๆ ผู้ใดคิดได้แนวใดก็มาย้อนลงนะ ฮอดดาบฮอดง้าวโบราณหมดแล้ว มาย้อนลงบือสิม บัดเพิ่นสวดยัดแล้วเพิ่นก็ ปิดบัดนี้ พอลูกนิมิตลงแล้วก็ปิด ปิดไว้หั่นเลย ในยุคที่มีคนอยู่ดูแลเนี่ย สิเป็นร้อยเป็นพันปีก็ตามสิบ่เฮ็ดหยังเลยเนี่ยบ่มีไผ สิไปแตะต้อง แต่ยุคโดนๆมาเป็นหลายพันปีมันเสื่อมมันสลายมัน ทรุดโทรมไป เป็นวัดโบราณเก่าแก่ไปก็สิมีคนมาขุดหาบัด ขุดค้นหาสมบัติซุมนี้ล่ะ บ่แม่นเพิ่นบูชาแล้วเพิ่นสิเอาไปใช้เด้ ของบูชาพระพุทธเจ้า อย่าไปว่าเจ้าของทุกข์จักเทื่อเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยจังแม่นเกิดมาทุกข์มายากอย่าว่าแท้ๆบัดนี้ แต่ทองคำข่อยก็ได้เคยด่างได้เฮ็ดได้สร้างทำบุญละเด้ว่าซั่นนะ เว้ย ทอปีกแม่งมีสิใหญ่ปานใดเดี๋ยวนี้ อันนี้เฮามันใหญ่กว่าตัวแมงวัน อันนั้นทอปีกหินนะ ปีกหินสิใหญ่ปานใดเนาะ ให้เฮาเฮ็ดด้วยใจ หน่อยหลายเฮ็ดด้วยใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง มีศรีลังกามีพม่า ที่เขาบูชาด้วยเครื่องสักการะอันนี้ บูชาแล้วบ่เอาไปใส่ ชเวดากอง ทองคำห่มชเวดากองอยู่60 ตัน อันที่สักการะบูชานี่นอกนั่นนี่เอาไปห้อย 3-4 ปีครั้งหนึ่งเอาขึ้นไปห้อย ซ่องกล้องยังเห็นสูงหลายอันนี้เขาเห็นอยู่ที่ของเขาเนี่ย บ่หมายถึงตะทองคำเนี่ย อัญมณีเพชรพลอยทั้งหมดแหวนหมดนี่เพิ่นก็ผูกกันใส่สอยทองคำเนี่ย ไปห้อยบูชา บ่หมายถึงตะทองคำ
ประมาณ300,000กว่าบาท ครับ หลายคนมาถวายอีกหลายบาท
ประมาณนั้น
300,000 กว่าบาท แสนกว่า สิ่งยังถวายเพิ่ม
บาท ประมาณจักบาท 18 บาท
ตัวแรก ดีเด้อ
ตัวนั้นคือบ่กดลงนั่น
พับตัวนั้นขึ้น
กดให้มันก่อกันนะ
เกิน20,000 20,000
กว่านี้กว่านี้เลย
สุดยอดละได้บูชาทองคำ ดอกไม้ยังเหี่ยวเป็นเนาะ ทองคำบ่เหี่ยวบ่เศร้าบ่หมองจักเทื่อ บูชาไว้ตลอดเลย
เฮ็ดตามกำลังเฮาพี่น้องแต่ละปีละปีมีความตั้งใจ เจตนาบูชาด้วยของอันมีค่า ปีนี้ โดยประมาณก็เกือบ20 บาท เพราะว่าตอนแรกก็10 กว่าบาทแล้วตอนที่อาจารย์ บ่ทันได้เอามาร่วมกับซุมพี่น้องมาร่วมที่หลัง เกือบ20 บาท จนนี้ทองคำอยู่ 26,000 ถึง 28,000 มูลค่า เกือบ 400,000 บาท เกือบ 400,000 บาท ได้บูชา เปิดไฟ บูเดี๋ยวเคลื่อนองค์พระเข้ามาแล้วก็เปิดไฟบูชาท่าน แล้วนี้ ไปปลูกต้นโพน้ำกันเนอะ ไปปลูกต้นโพ ต้นโพก็เอามาจากอินเดีย จากสถูปจากธรรมเมกสถูป ของคุณสุดใจเพิ่นเป็นคนเก็บคนดูแลเพิ่นดีใจหลายมื้อเช้านี่อาจารย์โทรศัพท์ไปแจ้งเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นติดโควิดนี่ล่ะเพิ่นอยู่ ปราจีนมั้งมันเป็นสรรพสามิตอยู่ปราจีนบุรี ว่าคุณสุดใจ จะปลูก
สาเจ้า
สระแก้วจะปลูกต้นโพเจ้าแล้วเด้ต้นโพเจ้ามาถวายหลวงพ่อไปโอ้ยดีใจหลาย ก็สิบูชาทองคำพระธาตุนำ ว่าเอาผมทำบุญตอนแรกดิตอนแรกผมทำบุญ10,000ว่าซั่นว่าไปว่ามา เอาหมื่นเอา20,000ว่าสิบูชาพระธาตุอุ้ยกลัวว่าเต็มบาทเอา30,000เพิ่นว่าเพราะฉะนั้นคนเพิ่นญาติเพิ่นบ่เต็มบาท <laughs> ขึ้นหน้าเพิ่นโอนเงินมาทำบุญซื้อทองคำให้เพิ่นละ ญาติบ่เต็มบาทเพิ่นว่าว่าบอกคือเนาะ ดีใจหลายเพิ่นปลูกต้นโพธิ์เพิ่น จงนิมนต์หลวงพ่อพาสวดบูชาแล้วแต่
เอาว่ากายเยสามจบก็พอละเอา บูชาแล้ว กายเยนวาจายวาเจตัสสวา บุตเทกุกัมมังปะกตังมยายัง บุตโธปฏิกันนาตุอัจจยันตัง การันตเรสังวริตุงวพุทเท กายเยนวาจายวเจตัสสวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิกันนาตุอัจจยันตัง การันตเรสังวริตุงวพุทเน กายเยนวาจายวเจตัสสวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิกันนาตุอัจจยันตัง การันตเรสังวริตุงวสังเค เอาอธิษฐานจิตของไผของมันน่า ผู้ใดได้ร่วมทำบุญหรือว่ามาร่วมกันแล้ว อธิษฐานคำว่าอธิษฐานได้ตั้ง เจตนาปรารถนา ในสิ่งที่ดีงาม ปรารถนาสิ่งใดที่ดีงามสมควรแก่ ชาวพุทธเฮา ขอให้สำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ อากาศสามครั้ง เอารถมาจอดไว้เพื่อจะเอาต้นโพใส่ หามจากนี้ไปใส่รถแล้วก็ค่อยเคลื่อนไป ไปปลูกต้นโพบัดนี้
รถผู้ใดว่าจะเอารถใส่ก็รถเพิ่นจะเยี่ยมบ่ไปเลยเคลื่อนมาไปเคลื่อนมา เพิ่นจะเยี่ยมเพิ่นขอรถเพิ่นถอยหลังเข้ามาตรงหลังหั่นเพิ่นก็ไปยกต้นโพใส่กัน มีอะไรมีขนมด้วยวะกาแฟ โอ้ช็อกโกแลต เอาน้ำแจกกันเห็นมีน้ำ ไปปลูกต้นโพ ต้นโพนี่เป็นสห เอิ้นว่าสหชาติ เกิดพร้อมพระพุทธเจ้าเด้ พระพุทธเจ้าเพิ่นประสูติมื้อนี้วันวิสาขบูชาเดือน 6 เพ็ญ 15 ค่ำ สิ่งที่เกิดพร้อมพระพุทธเจ้านี่ก็เกิดพร้อมกันเลยนี่ หนึ่งก็คือต้นโพธิ์ สองก็พระอานนท์ สาม นางยโสธรา ผู้ที่จะมาเป็นพระชายาเพิ่น แล้วก็ขุมทรัพย์ทั้งสี่ ขุมทรัพย์ทั้งสี่ แล้วก็นายชนะบ่ผู้หนึ่ง เกิดพร้อมกันกับพระพุทธเจ้า ต้นโพธิ์นี่ก็เกิดพร้อมกันกับพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะให้เพิ่นได้ตรัสรู้อยู่ใต้ต้นโพธิ์